สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียแต่เสาเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ตีหาแต่ว่าแห่งแก่งแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หมอกกระลง ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศให้ไปตักบาตรค่ะเมื่อนี้เป็นวันออกพรรษาบ่เท่า มื้อนี้ออกพรรษา
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ กองมาเชียร์ตื่นแต่ตีสี่ค่ะท่านผู้ชม มาเปิดน้ำใส่ต้นไม้หญ้า
เอา คือว่าฝันต่องวดที่เมื่อคืนน้ำเชีย
คือเป็นจั่งซั้นคือเฒ่า มักฝันแต่ งวดว่าหันก็ต่องวดเนาะ
แม่น
ค่ะ ฝันนะค่ะท่านผู้ชม ฝันแต่ต่องวด
ฝัน
มื้อนั้นก็ฝันต่องวดว่าไปนอนกอดกันกับเด็กน้อยอยู่เฮียนนำแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ ก็มักเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสอง
ครับ
น้ำเชี่ยก็เขียนไว้ว่ากัน ย่านตะหกแม่นอีหลี
หกหนึ่งหกสองนี่ดิ
หกหนึ่งหกสองอีหลีค่ะท่านผู้ชมหกก็เดินดีค่ะแท้เนอะ อาด แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่า หกนี่เขาเจ้า ว่าจะให้ออกเจ็ดงวดยาวเลย
ครับ
ได้ยักงวดแล้ว
ว่ามัน สี่หกงวดหรอเพิ่นว่าเหลืออีกงวดหนึ่งนี่แหละ
เตี้ย
แม่นเหลืองวดสองงวดนี่แหละต้องไปไล่เบิ่ง
เอาค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าเหลืออยู่ครับ แม่น
เมื่อคืนนี่ฝันว่า ไปหน้า ไปเมดครอบครัวนี่ล่ะค่ะ แม่น้องพี่ก็ไป ค่ะแม่น้องพี่ก็ไป อัน ไปเห็นเขาเจ้าเขียนให้ บ่บ่บ่สีแดงเด้อค่ะงวดนี้บ่แม่นสีแดงจึงครึ่ง เขียนใส่ดินทรายให้แหม
ครับ
ตัวใหญ่ ใหญ่ บ้านนี้เจ้าของก็ไปตีตาเบิ่งนั่นล่ะว่ามันแม่นตัวนี้บ่ สองหกหกนั่นแหม
สองหกหก
เออ สองหกหกค่ะท่านผู้ชม
โอ้
โอ้ย
<laughs> ฝันยำ
ก็
เราไม่ได้อ่านเนาะอาจจะเป็นเหล็กรางก็ได้
แต่ว่าเท่า
อืม
ตอนนั้นออกซกหกสองข่อยยังฝันว่าไปนอนเฮียนแม่ใหญ่อีกอยู่ดิล่ะ
อืม
ก็ยังมาหกสองอีกเบิ่งเนี่ย โอ้ย เนาะบ้านเลขที่แม่ใหญ่ร้อยยี่สิบหกนี่ก็ได้เว้าในคลิป เอฟ ซี เพิ่นก็จำได้อยู่ค่ะ บัดนี้ เพิ่นเขียนใส่ดินทรายให้เด้อค่ะดินทรายโพบ้านเฮานี่ล่ะ เอฟ ซี บางท่านมันก็สิรู้เด้ดินดินทรายโพ
นักไปอีกครับผมดินทรายโพ
<laughs> ดินทรายข้างเฮียนน้ำเชี่ยนี่ล่ะอัน แต่เก่ามันเป็นแต่ก่อนมันเป็นดินทรายเนาะ
แม่นทรายธรรมศาสตร์ทรายแดงน้ำบ้านเฮา
อืม สองหกหกเห็นคักค่ะ บาดนี้น้ำเชี่ยสิตีร่างกาพร้อมได้บาดนี้ สองเก้าเก้า เท่านี้ตัว
เอาสี่เลยเนาะ
เออ น้อยๆสั้นๆค่ะ ฝันซ้ำนี่ล่ะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกับพร้อมสรุปพร้อมเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม ฝันแต่ต่องวดเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่มือนั่นน้ำเชี่ยก็บอกกองมาเชี่ยว่า เอาเลขเอ่อแต่ฝันน้ำเชี่ยเด้อ
ครับ
ค่ะนี่ น้ำเชี่ยมักหลักเก่าเนาะเพราะว่า ได้ใส่รองเท้านะคะท่านผู้ชมได้ใส่เกิบเพชรจังได้เก่ากับตรงมา เก่าข่อยปันแล่นไปอยู่หลักลอยพุ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันก็ แม่นอยู่ดิ
แม่น
คือ เอฟ ซี ว่าอยู่ ว่าแต่ฝันได้ใส่เกิบคันเกิบเสียนี่คือเก่าบ่มาเลยดิค่ะเปิงน้ำเสีย เอฟ ซี ก็ได้ติดตามผลงานความฝันของน้ำเสียอยู่เนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ ก็มาเสียไปหยังคือบ่เอาหกใส่
โอ้ยังว่าอยู่
เบิ่งสันเฮาสิได้เฮนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน่าเสียดายเนาะ
ครับ
เอานี่ฝันแล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมาเขียนใส่ให้ ดินทรายขาวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ สองหกหกพะนะ เห็นคักแท้ดิค่ะท่านผู้ชม ใส่ดินทรายบ่แม่นอัน อันแดงจึงครึ่งอะเนาะโอ้ย
อ้าว
หนึ่งสองสามแดงจึงครึ่งค่ะค่ะ จักสิเป็นจั่งใดเด้อค่ะท่านผู้ชม ฝันก็ออกพรรษาพร้อมเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
ค่ะวันพระใหญ่พุ่นน่ะ ค่ะก็ก่อนจะแกล้งพุ่นล่ะน้ำเชี่ยไปค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา กัน กัน
กัน แม่น
อืม น้ำเชี่ยก็ถูกเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า บ่คุ้ม บ่คุ้มก็ยังถือว่าได้ ใส่นี่
ลดลง
ลดลง <laughs> โอ้ยก็อยากให้ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดเอาเด้อค่ะตัดเอา ค่ะ เอาลองเบิ่ง เอาบัดนี้อันนี้คลิปนี้เป็นเป็นเลขความฝันของน้ำเชี่ยกับจะมาสรุปแนวทางให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าสำนักใดเพิ่นเข้าแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะ ชุดนี้นี่ เก่ามาเชียร์เพิ่นปล่อยเพิ่นลง อ่าทุกงวดเดิค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ช่องเพิ่น น้ำเชียร์เอานำมาเสนอก็คือเป็นงวดแรกนี่
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแฟนคลับของเพิ่นก็สิรู้นี่ นี่ค่ะบ่ได้ไปหลอกไผ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็รู้กันอยู่แล้วค่ะ ประกบคู่เขาผู้เดียวศูนย์ศูนย์ ค่ะ แต่ว่ามันมันให้ บนเนาะมันลงล่างค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะปล่อยให้แต่ต่องวดค่ะ อาจจะเป็นมืออื่นก็ได้นี่ค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นมืออื่นค่ะ เดินดีเนาะ
แม่น
มือแรงเจอกันเด้อค่ะ มาแล้วเลขหลักร้อย เอฟ ซี ส่งให้ป๊าด นี่แน่นอน
สองงวด
มือแรงเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาพอท่อเด้อค่ะพ่อทอหลักร้อยค่ะ หลักร้อยค่ะ พอเขาเนาะ
ครับ
นี่ชนเก่าค่ะ นี่พอท่อเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นกลับหัวเอา เอาอยู่อีกแล้วเท่า
โอ้เลขดับพอท่อ
อืม เอาอยู่เอาอยู่ ชุดนี้ก็เอาอยู่ สิไปไวๆเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อเอก
โอ้
ค่ะในที่สุดพ่อเอกก็สามตัวแตกค่ะ
สามตัวแตก
เพิ่นมักเก้าหกเห็นบ่ อืม โค้งสุดท้ายเบิ่งเด้อ มาอีหลีเห็นบ่
ครับ
ตัวพ่อเอกกำเชีย
ไปบนละบาทนี่
ไปบนแล้วเพิ่นว่างวดนี้มันต้องอยู่บนแม่นอีหลีค่ะ
ถามซอยนี่เด้อ
ว่า
อันงวดนี้สิอยู่บนหรือล่างนะ
พ่อเอก
นี่ก็คือกันครับผม
อัน พ่อน้องพี่กับอาจารย์โคราชเข้านำกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้พ่อน้องพี่กับเขาคือกัน เข้าสามตัวเด้
ครับ
ค่ะ แต่มันเป็นตัว อาจารย์คือกันนี่เห็นนะ สามตัวสามตัว
หลักร้อยเก่าคือกัน
หลักร้อยเก่าด้วยค่ะท่านผู้ชมสามสำนักแล้ว
แม่น
พอท่อ แล้วก็
นี่
อาจารย์
น้ำเชื่อเพิ่นเสียดายเนาะ
อืม
เก้าสองหกเก้าสองเจ็ดผม
คันเพิ่นประกบหมดเพิ่นก็เข้าแต่มันก็จะหลาย
แม่น
นี่ค่ะ อาจารย์โคราช พ่อนนทบุรี ตัวนี้เพิ่นแม่นแม่นดิเถา
ตัวประกบ
แม่น อย่าเผลอเด้อค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมีเลขที่แม่นน้ำเชี่ย เห็นมาสองสามงวดแล้วค่ะ ตัวประกบเพิ่นเข้า
อืมศูนย์
อืม ศูนย์ งวดแรกเพิ่นให้หากับศูนย์เพิ่นฟันธงหาก็หาเข้า นี่ แม่ เอฟ ซี โทรมาโอ้ย
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้ามซื้อใส่กัน
อืม
เป็นความเพิ่นดีเลย
อืม หลายงวดแล้ว ศูนย์กับหนึ่งอยู่ล่างอีหลี เอาอยู่นี่สองสำนักนี่
ครับ
ค่ะ สองสำนักนี้เอาอยู่ พอสำเนียงหลุดค่ะ เพิ่นก็เดินมายาวเลยดิหลุด
ครับ
ค่ะ หนึ่งบ่มาอีหลีงวดบ่หัน
อาจารย์ผู้
ค่ะ อาจารย์ต่อยแม่นแม่นรางวัลที่หนึ่งบ่เท่านี่
แม่นตัวหน้าเลย
เตี้ย
สี่แปดสอง
นี่ โอ้ นี่ล่ะเพิ่นเคยออกรางวัลที่หนึ่งจังซี่ล่ะบัดนี้เพิ่นไปเข้าเด้บัดนี้
งวดต่อมานี่เนาะ
ค่ะ คักว่าแอดแสงเดือน
ตัววิ่งเขา
แม่น เพิ่นบ่เคยไปหลักร้อยเลยดิเฒ่า แต่เฮาตามมาเนาะ
อืม
เลขเพิ่นบ่ประกบกันอีหลีเจ็ดศูนย์ก็บ่ได้เห็นบ่
เจ็ดศูนย์บ่ได้แปดศูนย์เก้าศูนย์บ่ได้
อืม แม่นเก้าศูนย์ก็บ่ได้เลขเพิ่นนี่จะบ่ประกบกันเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดแสงเดือนเพิ่นที่นำเชียร์ตามมาบ่เคยไปหลักร้อยมีงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะเลขวิ่งเพิ่นส่งให้งวดแรกเข้างวดสองน้ำเชียร์มานำลงก็เข้าค่ะ ค่ะบ่
อืม
เดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างอีแม่
ครับ
เข้าค่ะ
แม่อ้อย
ค่ะโอ้ยแต่ศูนย์ศูนย์หมดนั่นแล้ว
วิ่งเอา
นี่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ ศูนย์ วันหวยออกนำเชียร์ ถ้าไปลักร้อยก็หมดเลยถือแต่วิ่ง
ถูกตัววิ่ง
อืม อาจารย์เก่งนางรอง เข่าวิ่งเก่าอันนี้เพิ่นเข่าอีกแล้ว
ครับ
ลักลอยเพิ่นชนเก่าลักลอยก็จะมีพอท่อ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ อาจารย์โคราช แล้วก็ผู้ใดอีกไม่เท่า อาจารย์โคราช พอท่อเนาะ
ทั่วแม่น แล้ว เอฟ ซี ใจดีแล้วก็อาจารย์เก่งนี่แหละ
อืม
ครับ
พอชลบุรีบ่ ลักลอยค่ะ เพิ่นมาโค้งสุดท้ายนะติดสอง อาจารย์แก่งคอยโอ้ยอาจารย์เนี่ย ลักสิบเพิ่นเข้าเนาะ
แม่น
ค่ะลักร้อยเพิ่นหลุดค่ะท่านผู้ชม ลักหน่วยเพิ่นมาลักสิบเพิ่นหลุดค่ะงวดว่างวดก้อนหน้าพุ่นเพิ่นลงลักสิบมาลักหน่วยหลุดเอาอาจารย์ยังบ่ค่อยนิ่งปานใดเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อน้องพี่ลงไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่แม่นเด้
ครับ
นี่พ่อน้องพี่ลงไปแล้วเมื่อเช้านี่ค่ะท่านผู้ชม คันเพิ่นก็มาเชื่อว่าคันเพิ่นเอาลักร้อยเพิ่นมาใส่ซี่คู่นี่เนาะ
แม่น
เต็มเต็ม
ครับ
ค่ะ เจอกันหลักร้อย เอฟ ซี ใจดีเนาะ
ครับผม
อู้แน่นอนอยู่ดิ
แน่นอน
ค่ะหลักร้อยหากับเก่า
ที่ ครับที่ซ่อมเบิ่งเพิ่นก็ตั้งแต่พุ่นเนาะหก
อืม
แล้วมานี่ลงคลิปให้ก็เขาเก้า
อยากให้ต่อเนื่องแท็กซี่หางวดเนาะ
ครับ
หลักร้อยมื้อแลงเจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ซื่นใจขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับ
ข้อบ่ตกตะเสาะแล้วค่ะ แต่กะ
หลับๆตื่นๆ
อืม
<laughs> ก็มาเชียร์ว่า
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชม
สู่กันต่อครับพี่น้อง
เมื่อคืนบอกเก่ามาเชียร์ไปซื้อศูนย์ศูนย์อยู่น้ำเชียร์ผ้ารวยกับบ่ซื้อค่ะท่านผู้ชม โอ้ย เลขออกศูนย์ศูนย์อีก
ทายไหม
ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คืนนี้เจอกันหลักร้อยค่ะ คืนนี้เจอกันหลักร้อย
คือกระต่ายเนาะโอ้
พอท่อกะ แม่นเด้อศูนย์กับเก่าหลักร้อย
ครับ
พอท่อค่ะ โอ้พอน้องพี่ ปล่อยต่องวดเลยค่ะ เลขเด่นเพิ่นอย่าเผยอย่าผาด เลขเด่นเก่ามาเชียร์กับสุดยอดค่ะ
แม่น
น้ำเชียร์มีชุดประกบที่สิให้ เอฟ ซี มาเบิ่งพร้อมๆกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ งวดนี้ต้องเป็นของเฮาเนาะค่ะ <laughs> เอามื้อแลงเจอกันหลักร้อยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ